สำหรับภาคบ่ายนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่สถานีการฝึก ทดสอบกำลังใจการลงทางสูงนะครับ การลงทางสูงโดยการลอยตัว ผู้ใดเคยลอยตัวได้อยู่บ้านยกมือ ฮะ บ่เคยจักคนเนี่ย แสดงว่า อาบน้ำแล้วบ่เคยใส่แป้งจักเทื่อ แม่นบ่ บ่ทาจักเทื่อ แสดงว่าบ่เคยโรยตัว อันนั้นบ่ใส่เชือก บ่ใส่สลิง ใส่แป้งป๋องเดียวก็ได้ แต่ที่นี่สิไปใส่แต่แป้งโรยลงมาดังเอฟเนี่ย วันนี้เฮาสิมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เพื่อเซฟพวกท่านให้เกิดความปลอดภัยเวลาลงมานะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ บ่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามันหลุดลงมาอีหลีก็คุบพื้นไว้ ไว้ ไม่ต้องห่วง รถกู้ชีพก็เตรียมพร้อมครับ รถกู้ชีพก็เตรียมพร้อม บ่ต้องห่วงอันตราย
อันฝนเป็นไดฝนเนี่ย มันก็ยังเป็นปัญหาแต่บัดนี้
สำหรับเซฟพวกท่านอันดับแรกนะครับ ก็สิมีหมวกนะครับ หมวก ตั้งแต่ศีรษะไป เวลาเราลอยมานะครับ ลางเทื่อพลาดหัวอาจสิไปกระแทกหม่องระเบียง
อันนี้ฝนนะ ฝนเป็นปัญหาฝนนะครับ
อาจสิบาดเจ็บหรือแตกได้นะครับ เขาก็สิมีเซฟตี้เป็นหมวกให้กันกระแทกนะครับ เวลาลงมานะครับ
ตอนนี้มีตำรวจมาตรวจสอบแล้วครับนี่
ที่สองนะครับ ถุงครับ ผู้ใดเคยสวมถุงนะยกมือ ถุงนะครับ ถุงมือผ้านะครับ เป็นการลดแรงเสียดสีนะครับ เวลาพูดเชือกลงมานะครับ มือเฮามันสิฮ้อน มันบ่ได้อาจสิบาด เนื่องจากน้ำหนักเฮากินลงมา ทีนี้ถุงมือให้นะครับ สวมเข้าไปถุงมือบ่พอครับ ถุงมือบ่พอ ให้ถุงมือหนังอีกนะครับ ถุงมือหนังเสริมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่อบ่ให้มือท่านเกิดบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเขาเซฟให้ทุกอย่าง บ่ต้องห่วงนะครับ หายห่วง อีกอันหนึ่งนะครับ เขาสิมี full harness นั่นที่เพิ่นใส่อยู่ เขาเอิ้น full harness นะครับ มันสิมีสองอย่าง half harness กับ full harness เอาผู้โซ่
นี่ครับ
อันนี้คือ full harness ที่สวมใส่นะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักเวลาเฮาโหนตัวลงมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า full harness เป็นตัวเซฟรับน้ำหนักตัวท่านนะครับ อันนี้ผู้หญิงนะครับ สิให้ใส่ชุดนี้ผู้หญิง แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายนะครับ
ซุมแม่ม่านใส่หยัง ซุมแม่ม่าน
ผู้ชายเขาสิให้ใส่เชือกส่วนบุคคล เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเขาจะใช้เชือกพวกนี้ส่วนบุคคล นะครับ ในการเฮ็ดเป็นตัวรับน้ำหนัก คือผูกเงื่อนสวิตช์ซีด ผู้เกี่ยว นะครับสรีระของร่างกายในการรับน้ำหนัก ในการรับน้ำหนัก
วันนี้อุปสรรคคือฝนนะครับ ฝนกำลังตก
เราจะเอาผู้ใส่มาทดสอบจะค้นมากมันจักเลย
นี่นะครับฝนตก
ผู้ใส่เลยความ
กระเทยได้น่ะนะ
ผู้ใส่ อาหารหนักไป การ แขนการขาออก
มันเป็นการฝึกในช่วงบ่ายนะครับ เป็นการฝึกช่วงบ่าย
เสียกรรมการที่ตรวจ
เป็นการฝึกจิตอาสาภัยพิบัตินะครับ
เชือกบุคคลปกตินี่ยาวตั้งแต่
3 ตำบล
4-5 เมตร
นะครับ3 ตำบลสุดท้าย
ถ้า บ่มีชุดจังซี่
ที่ตำบลบ้านฝางนะครับสถานที่ที่ตำบลน้ำฝาง
เขาสิใส่ เชือก ลงโดยฉุกเฉิน เป็นเชือกให้บุคคล
ทำกลางฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนตก นะครับนี่สำหรับวันนี้นะฝึกวันนี้ก็มีตำบลบ้านฝางตำบลหนองโนตำบลหนองโกนะครับ3
ถนัดซ้าย
ตำบลสุดท้ายของอำเภอกระนวนนะครับ
ซ้าย ถ้าถนัดซ้ายแบ่งเชือกให้พอกัน เอามาแนบอยู่ข้างซ้ายนะครับวิธีการมัด เอามาแนบข้างซ้ายถ้าถนัดขวาไปแนบข้างขวาอันนี้ถนัดซ้ายบ่ ถนัดซ้ายนะครับ เอาก็สิผูกเงื่อนนะครับเอาสิผูกเงื่อนแบบเงื่อนพิรอดครับ เงื่อนพิรอด ส่วนสิรอดบ่รอดอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าใส่มันหนแล้ว เอายกขึ้นแขน โอ้ ให้กำลังใจว่าต้นไม้สิบ่รอด นะครับเนี่ย เงื่อนพิรอดนี่ผูกอยู่ระดับเอวสี่นะครับจากนั้นนะครับกะทิ
บริเวณนี้เป็นสถานที่นะครับเนี่ย
การเขาออกดีๆ เอาไปเอาปลายเสียกย้อนปลายเสียกนะครับทับมาปลายเสียกมา เอาว่าแม่นปลายเสียกบ่ ไม่ว่าคือสั่นแท้ปลายเสียกสนุกเอากลางขาหนวกไม่ ว่าแม่นปลายเสียกว่าแม่นก็ หัวอยู่นี่ปลายเสียกอยู่นี่
แม่นไปยังสัน
ปลายเสียกอยู่นี่ว่ากัน จับผิดว่าปลายเสียกนี่ยังมาเสียดไงปลายเสียก
เสียกปอริล่าตัว
มีปลายเดียวเดียว เสร็จแล้วนะครับ ข้างหลังเขาก็สิเน็ตเข้าไปนะครับข้างหลังนี่นะ ข้างหลังนะครับ นักขี่กระเดียม ไปย่านนี้ยังเป้าหมายมีไว้พุ่งส้น ลักษณะนี้นะครับเวลาเขาผูกด้านหลังเกี่ยวมากแล้วก็คัดไว้นะครับ จากนั้นเอาหันหน้าไปบ่ ยัง เอาว่ามันกินเขาอิ่มแล้วยังพกมาอีกที เอายกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น แล้วก็ลอดนะครับลอดไปอีกรอบนึงเนี่ย มาลักษณะ นะครับแล้วก็มาผูกนะครับ เอียงไป ผูกด้วยเงินพี่รอดนะครับ ผูกด้วยเงินพี่รอด ปึ๊บ
อันนี้การผูกเชือกเท่ากับการโรยตัวนะครับการโรยตัวนะครับ
สร้างแล้วผมไม่ได้รู้ ครับนี่ลักษณะนี้ของผู้ใช้ถ้าเสียกฉุกเฉินนะครับ นี่ผูกลักษณะนี้คันผู้ยิ่งต้องการผูกลักษณะนี้ก็ได้ แต่ว่าผูกให้ดอกนะครับ เดี๋ยวสิว่า
เดี๋ยวผมเป็นคนผูกก็ได้
ดีว่าโอ้ยรอให้อยากแล้วก็จากไปมันสิว่า
ฮ่าฮ่า
ไอ้สีด้าผู้ใช้นะ ยังบ่แล้ว ต้องมีนะครับปกติ เดี๋ยวนี้เขาเอิ้น ห่วง นะครับ ห่วงปากเปิด นะครับ มันมีแบบทั้งอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัตินะครับ ห่วงปากเปิดตัวนี้เป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับเวลาใส่เชือกเข้าไปแล้วปึ๊บ เราต้องหมิน บิดเกลียวบิดเกลียว บิดเกลียวเข้าไปนะครับ หรือภาษา กู้ภัยเขาเรียกคาราบีนนะครับตัวนี้คือคาราบีนนะครับตัวนี้ เนี่ยแล้วก็สินะครับหลังจากเกี่ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ เขาสิบ่ใส่คาราบีน ในการโรยเพราะว่าเชือกเวลาเขาพันเข้าไปแล้วมันสิบิดตัว นะครับมันสิบิดตัว ยาก
ใส่คาราบาว
ควบคุม นะครับเขาสิมี figure eight อยู่เสียหลักโอ้ โอ้ขึ้นไปแล้วจริง เอาไว้ละ figure eight นะครับสวมให้นะครับสวมให้ ล็อกตัวนี้อีกแค่นึงนะครับเดี๋ยวจะไปเอา figure eight ทั้งเทือกนะ นี่เห็นว่าที่ผมเอามา เนี่ยทั้งซ้ายเพราะว่าผมเวลาผูกมันสีอยู่ทางขวา เวลาเขาเบรกเขาใส่มือซ้ายเบรกเข้าใจบ่ คนทางซ้าย ตัวนี้เป็นแบบอัตโนมัติมันสิล็อกทันทีนะครับ เดี๋ยวห่วง figure eight นะครับ figure eight เนี่ยเอาขึ้นทั้งเครื่องนะครับเอาหมวกถอดออกก่อน อันนี้คันโกกแล้วแตก อันนี้โกกแล้วบ่แตกเอาโกกใส่มา ใส่หมวกก่อน ถืกหัวอยู่แต่บ่ถืกทาง
มันบ่ถืกทาง ยังว่าถืกบ่ สันได้ก็สิถาม
ถืกหัวอยู่แต่บ่ถืกทาง
ยังว่าถืกบ่ สันได้เด้อ ใส่เข้าไปครับ เอาใส่ถุงมือเองเลยครับ ใส่ถุงมือนี่ครับ
เอาใส่ เคยใส่เองบ่ถุงอ่ะ ฮะ เคยอยู่เตี้ย เออ เคยก็ใส่ตัว ฮะ โอ้ย ได้บินแท้ละมื้อนี้